วันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายน นางสาวนุจรีกองพลพรหม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต เก้า พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่จากกลุ่มสำรวจเพื่อทำแผนที่ ได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยได้ให้คำแนะนำแนวทางการดำเนินงาน การควบคุมงาน และการตรวจรับงานขุดสระน้ำในโครงการ
วิศวกรเขาออกแบบมาว่าดินที่ขุด นะที่มันจะทิ้งได้ครบเนี่ยก็คือต้องเว้นไว้อย่างนี้สิบเมตรสิบเมตรสิบเมตรมันจะพอดี แต่พื้นที่เกษตรกรมันไม่ได้ล็อกเป๊ะๆแล้วน้องก็ทำได้ง่ายด้วยให้ชาวบ้านช่วยจับ
เห็นกล้องไหมเนี่ยเห็นเห็นไม้ไหมเนี่ย
ซื้อสายยางไป เม็ดนึงไม่กี่บาทเนี่ยสายสายเล็กๆเนี่ยแล้วก็เติมน้ำ คุณขีดตรงนั้นไว้ จับจากตรงนั้นแล้วก็ขีดไว้ แล้วก็มาปักตรงนี้ให้ระดับน้ำมัน ช่องปูนอ่ะ ถ้ามันเท่ากันปุ๊บ ขีดเส้นเลยขีดเส้นเลย
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้นำไปปรับใช้ในพื้นที่อย่างถูกต้องและเหมาะสม เกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานต่อไป